สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เปิด Lucky Block แข่งกันสู้อีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ เราจะเปิด Lucky Block อะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปเสี่ยงดวงกันเลยดีกว่าจ้า นี่พี่เคนว่าเปล่าอะสีของ Lucky Block ของเราในวันนี้มันเหมือนสีอะไรปะ
ฮะเหมือนสีอะไรเหรอ
สีของอุลตร้าแมนซีโร่ยังไงล่ะ
อ่าจริงด้วยดูดิเหมือนจริงด้วยอ่ะ
แล้วก็วันนี้ค่ะ เราจะมาเปิด Lucky Block Ultra Mega กันค่ะ แล้วก็กินสตรอเบอรี่แทนเนาะ โอเค pickaxe พร้อม ดูดิ ดูสีกล่องมันดี นึกถึงแบบว่าอุลตร้าแมนซีโร่เลยนะ เพราะว่าอุลตร้าแมนซีโร่ชุด costume เขาอะท่อนบนอะเขาจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วก็ท่อนล่างกางเกงของเขาก็จะเป็นสีแดงไงล่ะ
อย่างนี้แปลว่าเราเปิดอยู่เนี่ยต้องได้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแน่ๆเลย
เฮ้ยไม่ใช่ แต่ว่าชื่อมันก็คล้ายกันอยู่นะ แต่ว่ามีคำว่า Mega เข้ามา <laughs> มาวัดดวงกันเลยฮึบกล่องแรก
เดี๋ยวก็รู้ว่านี่ใครจะชนะ
โอ้มันแร่เปล่าอ่ะ มันเป็นแร่ ultimate เฮ้ย น่าจะเอาไป craft ชุดเกราะได้นะ
เปิดมาได้ก็เกลือแล้วอ่ะ
ฮึบ อาชาฮึบ เฮ้ย กางเกง โอ
หาธนู้
กางเกง gentleman block
อุ้ยแจ่มเลยไหนลองดินี่แน้
โอ สีเขียวสะท้อนแสง
่ อาจีทำไมไม่ตายอ่ะ
<laughs> เอ้ย มันถึกอยู่กางเกงเขาอ่ะ
เฮ้ยอะไรยิงไม่ต้องหลายนัดน่ะโอ
เขาบอ้กว่าเกราะทองเลยนะ
งานงอกพี่เคน
เอ้ย ไม่กากอะไม่กากนะ
เฮ้ยลองใหม่ดิลองใหม่ดินี่เนี่ยฟุกเปล่าโอ้โหไม่สะเทือนเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยพี่เคนธนูใหญ่มากเลยอะธนูใหญ่กว่าตัวพี่เคนอีกอะ
เฮ้ยถึงใหญ่แต่ก็ยิงไม่ตายอะดิ
<laughs> เฮ้ยได้อะไรอะให้ดูดิ Ultra Block เหรอ
โอ้หาวทยาด้วย
โอเคเก็บไว้ก่อนนะฮาชาฮึบเออเฮ้อ cobblestone
<laughs> จะสร้างบ้านเหรออ้อม
เอาแมวอะทิ้งไปดีกว่า เฮ้ยกล่อง
อุ้ยได้ไททันด้วยอ่ะ
มี stick ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ stick เออเฮ้ย มีหนังสือด้วย
นี่อ้อมดูพี่เคนบินได้ด้วยเป็นไงล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอ้ย ตัวเองบินได้คนเดียวเหรอ เดี๋ยวเขาก็บินได้เหมือนกันแหละ
เด้อจ้างให้ก็จับไม่ได้หรอกเด้อแล้วกินก็ตามมาด
ยังไม่มีบ๊อบ
ี <laughs>
<laughs> โอเค มากล่องต่อไป เฮ้ย เสื้อเกราะโอ้
โอ้ว้าว emerald
เสื้อเกราะ Ultra Block
โอ้จำแมว
สีฟ้าสะท้อนแสงสุดด้วย
ไก่มีขนด้วย <laughs> เฮ้ยมาแล้วอ้อมเสื้อ
โอ้ แร่สีชมพู
enchant
เฮ้ย เขาก็ได้เหมือนกันเส้นชั้นปี
นี่เป็นไงล่ะหล่อเปล่า
เฮ้ย pickaxe OP ทำไมหวานแหววอย่างเงี้ยดูดิ
<laughs> ฮะเฮ้ยตายเลย
เอา <laughs> ขอโทษขอโทษเสื้อหล่น
เฮ้ยเอ้าเสื้อหาย เสื้อพี่เคนอยู่ไหน
<laughs> นิวันนิวัน
โอ้เอาเสื้อพี่เคนคืนมานะ
แอบลอบสังหาร
โอ้หน้าอะไร pickaxe กันนะ <laughs> สาบานได้นะว่า pickaxe กันนะมันใหญ่กันนะ
เฮ้ย แต่ว่าสีมันชมพูชมพูดีนะฮึบเออจุ๋ยหันธนูเหรอ Legendary Bow เหรอไฮยะ
โอ้อะ <laughs> อะไรนี่ไม่สะเทือนหรอกนะพี่เคนมีรองเท้าใหม่แล้ว
โอ้ปักกลางหัวเลยอ่ะพี่เคน
ฮะอะไรเหรอ
ปักทะลุหัวพี่เคนเลยอ่ะ
แย่แล้วทะลุปากลูกตาเลย
เฮ้ยกางเกงใหม่กางเกงอะไรอ่ะ Ultimate Block เหรอโอ้เจมแมวเก็บไว้ก่อนนะ
ในสโตนมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย หัวใจ หัวใจ buff พี่เคน
โอ้ว้าวหมวกใหม่มาแล้ว
โอ้โห buff เพียบขอบอก
โอ้โหอ้อมถ้าอ้อมเห็นเลือดพี่เคนอ้อมต้องร้องไห้อ้าวหายไปแล้ว
เฮ้ยพี่เคน buff มันซ้อนกันขนาดนี้มันมีสิทธิ์ crash ป่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันน่ะมันเยอะเกินไปปะเนี่ยดูเลือดดิยาวทะลุจอแล้วเนี่ย
โอ้มาแล้วชุดเกราะเมฟ Ultra Mega เอ้ย
เฮ้ย งานเข้าไปแล้วเรา
<laughs> เหมือนอุลตร้าแมนซีโร่ป่ะไม่ใช่
เฮ้ยของเขาต้องน้ำเงินข้างบนสีแดงข้างล่างอันนี้ซ้ายขวาเฉยเลย
โอ้ my god พี่เคนเขาได้แร่อย่างดีแล้วเอาไป craft ชุดเกราะได้แล้ว
ฮะ
มาแล้วชุดเกราะเมฟโอ้ได้ของเมฟแล้ว
งานเข้าไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเอาอะไรไปเยอะแยะนี่อยากเจอเปล่าดาบใหม่ดาบใหม่
โอ้โห ทำไมดาบมันทั้งยาวทั้งใหญ่แบบเนี้ย
นี่ อย่างเท่โอ้โหศูนย์ไม่รู้กี่ร้อยตัว <laughs> โจมตีเป็นพันล้านมั้งเนี่ย
อ๋อเฮ้ย
เจอไหมเปล่า
โอ้โห
ตายเลยอ่ะ
เกาะสะท้อน
ทำไมตายเนี่ยโอ้ยงง
เฮ้ยเดี๋ยวถอดก่อนถอดก่อน
ดาบเป็นพันล้านเลยนะอ้อม
เอ้ยเดี๋ยวเกาะเขาแตกถอดก่อน
เฮ้ยแย่แล้วเรา
ฮาชาฮึบอ๋อมีกล่องเปล่าด้วยเหรอเนี่ย
นี่แน่
โอ้เกลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ได้รองเท้าด้วยเมื่อไหร่จะได้รองเท้าแบบอ้อมมั้งเนี่ย
โอ้หมวกกันน็อก เอ้ยเดี๋ยวก็ได้นะ
นี่แน
มันน่าจะได้อ่ยู่นะมีตั้ง64กล่องนะ
เฮ้ยได้บล็อกเขียวเฉยเลยเฮ้ยน่าจะไปคราฟชุดด้วยนะ
เฮ้ยดาบชมพู
ฮะไหน
<laughs> โอ้พี่สวัสดิ์
เฮ้ยก็แค่ดาบสีชมพูน่ะมันต้องแดงน้ำเงินดิ
เดี๋ยวกันนะรู้สึกว่า damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
ใช่ไหมล่ะจ้างให้กตีพี่เคไม่ตายหรอกดือ
ฮะ โอ้โหคันธนู
โอ้โหนั่นอะไรนะอ้อม
<laughs> คันธนูยักษ์
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห
<laughs> อุ้ย
เกือบไปอุ้ย
อุ้ยเข้าลูกตาเลยพี่เคน
พี่เคนน่ะได้ของใหม่ด้วยอ้อมอะไรครับลูกตา
<laughs> ลูกศรอ่ะทะลุลูกตาป่ะน่ะ
ฮะ โอ้ไม
อะไร
่
เข้าข้างหัว
เป็นเจ็คสเปโร่แล้ว
<laughs> เสื้อก่ออะไรมันบังอ่ะฮาชะฮึบโอ้แร่ diamond
หนังสือมาทำไมเนี่ย
ไฮชะเฮ้ยอ๋อฮะแร่ mega เหรอเคเก็บไว้ก่อนเนาะเฮ้ยตะขออะไรเอ้ยไม่ใช่เพื่อนใช่ไหม wood or bed ต้องลองคลิกขวาเฮ้ยเพื่อโอ้โห
อ้าว <laughs> หงายเงือบเลย
อันนี้ไม่ค่อยดีแล้วล่ะ bad แล้วแหละตอนเนี้ย <laughs> ดวงไม่ค่อยจะดีละ
เฮ้ยต้องกดอีกรอบเผื่อจะได้ดีก็ได้นะ
เห็นปะเอ้ยดวงซวยแล้วพี่เคนดวงไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ
อ้าวสงสัยวันนี้ได้ผู้ชนะล่ะ
<laughs> ยังยังไม่จบเกมอะเอาไปให้
<laughs> ลาก่อยนะ อะไรอ่ะไม่ให้ลองทำไมเนี่ยไหนลองดิพี่เคนต้องโชคดีอยู่แล้วเฮือตายเลย
เอาเครื่องร่างของครั้ง ตายทั้งคู่แล้วล่ะ
โอ้ยจะโชคร้ายไปไหนเนี่ย
<laughs> เอ้ยพี่เคนไม่ต้องถือไว้นะเดี๋ยวนิ้วลั่น
โยนทิ้งดีกว่าในของแบบเนี้ย
โอ้กางเกง140เลเวล
<laughs> มาแล้วกางเกงสีเงิน
อู้ เสื้อกอซ้ำอีกแล้วเฮ้ยบล็อกดินเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราจะเกลือไม่ได้
ฮ่า เฮ้ยอ้อมเกลือดีแล้วพี่เคนจะได้ชนะไงชนะใสๆฮึบนี่เลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจไป
เฮ้ยรองเท้าใหม่มาแล้วโอ้รองเท้าสีน้ำเงินด้วย
ยังไม่ได้ fighting กันเลยโอ้โหกางเกงชมพูชมพูอะไรเนี่ย pickaxe เหล็กเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
มันใหญ่เกินไปเปล่า
เอ้ยพี่เคนดู pickaxe ดิ
โอ้ยยังน่ากลัวเลยอ่ะ
เอ้า เป็นไรสะอึกเหรอ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยจะไปเจาะหัวพี่เคนเหรอ
อ๋อหมวกกันน็อกสีชมพู
ได้บล็อกแต่ละบล็อกนี่อะไรกันเนี่ย
เหมาะสำหรับผู้หญิงปะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วรองเท้าเมฟรองเท้า
เฮ้ย
Ultra Mega
มาแล้วนี่ไม่อยากจะโม้นะดาบแดงน้ำเงินมาแล้ว
เฮ้ย ดาบเมฟเฮ้ย
ว้าวโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
พี่เคน
ศูนย์กี่ร้อยล้านตัวเนี่ยอ้าวนับไม่ถูกเลย
โอ้โห enchant ซะด้วย
นี่เอาไปลองดิ
ไหนดูดิโอ้โหแม่จะโวยอือเฮ้ย <laughs> โอ้โหพี่เคนไม่ต้องเล่นละมั้ง
มันเยอะอย่างเงี้ย ได้ผู้ชนะแล้วล่ะ
เอ้ย ขอได้ปะ
พี่เคนไม่ชนะก็ให้มันรู้ไป
นะ ขอยืมได้ปะ
เฮ้ยไม่มีทางหรอก <laughs> วันนี้ดวงพี่เคนแรง
<laughs> ดวงใครดวงมันนะ
แล้วจะถูกลอตเตอรี่กินนะ
<laughs> ออมเพียง ขอให้เปิดได้ เออเฮ้ย มาอีกแล้ว มีแต่ของเกลือ
นี่เลย
เฮ้ยอะเฮ้ย อะไรอะเฮ้ย buff ไหมครับ
โอ้หมวกสีเหลือง
โอ้ หลอดเลือดอ๋อเกราะทอง ว้าว โอเค เก็บไว้ก่อนนะ
เฮ้ยได้อะไรดีๆด้วยเหรอโอ้
ใช่ buff ไหมครับ buff ซ้อนกันหมดเลย
ชิ เดี๋ยวพี่เคนจะโชว์ของดีกว่าใครดูโอ้ยได้ buff ใหม่ละว้าว
อะไรหรอ
เฮ้ย buff อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ทางซ้ายมันซ้อนกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> รู้สึกว่า buff เยอะแล้วมันกระตุกกระตุกนะ เหมือนมันจะ
เนาะ
crash น่ะ
กลับไปเก็บของกันดีกว่า
ระวังเกม crash นะพี่เคน
มาแล้วมาแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บของกันก่อนเนาะ รู้สึกว่าของเต็มตัวอีกแล้วนะคะ
กล่องนี้ก็ไม่ค่อยเกลือเนาะได้ของทุกกล่องเลยอะมันจะโอกว่านี้ถ้าวันนี้พี่เคนชนะ
เอ้ยแล้วมันต้องมา fighting กัน
<laughs> ของมันแน่อยู่แล้ว
มันต้องมาดวลกัน
มา
มาอีกแล้ว Wood of Bat เนี่ย question mark เนี่ย
อ้าวอ้อมอีกแล้วกินน้ำเปล่า
<laughs> เอ้ย ดวงไม่ดีวันเนี้ย
<laughs>
<laughs> เออฮือเออฮือเออฮือโอ้โหสำลัก <laughs> ทั้งสะอึกทั้งสำลัก
แล้วจะตายไหมเนี่ยวันนี้
ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่าตีดิ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเกม crash
<laughs> หลับสบายเบย
เฮ้ยรองเท้าร่วง โอ้ยพี่เคนบอกว่าอย่าเพิ่งตี
ก็ไหนบอกจะให้ช่วยฆ่าไง
เดี๋ยวเกมมันดับ อดจะเฮ้ยนิ้วลั่นเดี๋ยวกันเก็บกัน
<laughs>
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
โอ้ว้าวดาบใหม่มาอีกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรได้อ่ะ
ฮะอะไรเหรอ
อ๋อเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ มันคล้ายๆกับเครื่องรางของขลังอะไรบางอย่างปะ
มันคืออะไรอะหน้าตาน่ารักเชียวเอ้าเฮ้ย
นี่ปาได้ เออเฮ้ยปาแล้วติดพิษ
<laughs> อยู่ดีก็ปาใส่ตัวเอง
เอ้ยเขาได้ของแกล้งพี่เคละ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นอย่าคิดดัง
เออเฮ้ยเออเฮ้ย เวียนหัววิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมช่วยหน่อยก็ดีนะพี่เคน
<laughs> มาพี่เคนช่วยไหมอ้อม มาพี่เคนช่วยดีกว่า ถอดกองดิมาแล้วนี่แน่
เอ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยพี่เคนลั่นลางอ่ะ
หลับสบายเว้ยนี่เจอดาบแดงแล้วมันพี่เคนเลยดิ
<laughs> โอ้ลองหัวนี้ต่างหาก ไม่เอาไม่เอาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอเค
<laughs>
จะหมดแล้วเนาะฮะรองเท้าใหม่เก็บไว้ก่อนนะโอเค
มาเลย
ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ
อุ้ยธนูใหม่ว้าว
ไหนดูดิฮานูอะไรใหม่อ่ะ
เฮ้ยไม่ให้ดูหรอกเก็บไว้ตอนสู้ดิ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเกมมัน crash
เฮ้ยของเขาอาจจะแจ่ม
เฮ้ย buff Fortnite
ฮะอะไรนะ
<laughs> ดูดิมันเป็นป้าย buff อ่ะ
โอ้โหดร้ายมากเลยนะปั๊มอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
อุ้ยมาแล้วนี่เสื้อแดงน้ำเงิน
โอ้หมวกกันน็อก Ultra Mega เอ้ย
ฮ่า นี่ดูอิจฉาดิ
กรอบเมฟเขามาแล้ว จะเต็มตัวอยู่แล้ว
นี่ก่อนแม่พี่เคนก็มาอิจฉาดิอิจฉาดิ
มาแล้วรองเท้า นี่โอ้โห ของแรกของแรกอันนี้น่าจะธรรมดานะ โอเค
รู้สึกมันจะเริ่มเกลือนะ
ต่อไปต่อไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย 3กล่องติดแล้วนะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว มาอีกแล้ว buff ไหมครับ ได้ซ้ำมาแล้วพี่เคน
โอ้โหมันจะแรง2เท่าไหมเนี่ย
ไม่ไหวจะเคลียร์นะ ของซ้ำอะนะ
ชิ อะไรไม่ใช้ก็แบ่งมาบ้างนะ
<laughs> เอ้ยใช้ทุกอันขอบอก เดี๋ยวเขาให้ของเกลือปะ
ไม่เป็นไรเกลือนี่มีเต็มกระเป๋าเนี่ยเข็มจนไตวายเนี่ย อุ้ยรองเท้า
อุ๊ย หมวกกันน็อก Ultra Mega อีกแล้ว
ชุดตัวอื่นเนี่ยครบทั้งชุดแล้วเนี่ย
มาอีกแล้วกางเกงโอ้โหกางเกงลา
ว้าวอุ้ยอ้อมดูนี่ดีดาบใหม่
นั่นมันดาบหรืออีโต้นะ
<laughs> อย่างเท่เลยแต่ดาบจนสลัดแน่
แสงไฟนีออนด้วยนะ
อุ้ยอย่างเท่อย่างเท่อุ้ยได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย ปืนบาซูก้าปะเนี่ย
ฮะเดี๋ยวอ้อม
minigun mega minigun
อย่าหันมาทางนี้อย่าหันมาทางนี้
เอ้ยฟิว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 
โอ้ยแย่แล้วเฮ้ อโอ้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 ยแย่แล้วโอ้ยตายแล้วตายแล้วมึนโอ้ยเมาด้วย
ติดพิษเหรอ
โอ้ไม่กินอะไรก็ไม่หาย
เอ้ยระวังเกมแคช
โอ้ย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 จะตายแล้ว
เอา
ตายเลย
ไปซะละ
หลับสบายเลย
โอเคเขาเปิดต่อแล้วนะเขาจะหมดแล้ว
ชี้เดี๋ยวต้องแก้แค้นแล้วแบบนี้
ก็มาดิพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs>
ไฮยะเฮ้ยจะหมดแล้วกล่องสุดท้ายขอให้ลัคกี้
โหอะไรจะไวขนาดนั้นเนี่ยเปิดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บพี่คิงก็เกือบหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเขารอได้พี่เคนค่อยๆเปิดไป
ตอนนี้เปิดไปแต่เกลือเนี่ย
ยังไงก็เกลือ
ฮึบอุ้ยมาแล้วว้าววิหารด้วย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้สุดยอดจะมีอะไรฝังอีกไหมนะ
เฮ้ย มีแร่ด้วยอ่ะมีแร่ emerald ด้วยอ่ะ
ไหนดูดิ
อุ้ยพี่เคน
ฮึบฮึบ ฮะอะไรเหรอ
มัน drop ดาบมาให้
โอ้ว้าวจริงดิเอามาเลยห้ามอมนะ <laughs> อมนี่ฆ่าเลยเนี่ยเฮ้ยดูดิมันเลเวล 3,000 แน่ๆโอ้โหออมต้องร้องไห้แน่เขาบอก
ฮะดาบพี่เคนเลเวล 3,000 เลยเหรอ
ใช่แล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ขอแม่เจ้า ยอมแพ้ได้ปะ
<laughs> ไม่น่ารอดนะ <laughs> โอ้เสื้อใหม่ก็มา
เอ้ยเสื้อมันกากพี่เคน
เฮ้ยไม่เป็นไรนะมีเยอะๆไม่เผื่อแตก
อ้อ
ตายเลย
เฮ้ยดีนะเนี่ยฮ่าเขายังชั่วมี buff
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้อุตส่าห์สบายใจว่ากล่องนี้ไม่มีระเบิดแล้วนะ <laughs> มาต่อนี่เลยอุ้ยดาบใหม่
ระเบิดปลื้มมาดิ เอ้ยเหมือนของเขาเลยดาบสีชมพู
ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะอิจฉาดิพี่เคนหมดแล้วนะอ้าว
อันเดอเอ้ยดาบเป็นกาก
<laughs> โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราไปสู้กันต่อดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องไปครับเตรียมชุดเกราะกันก่อนนะมาเตรียมพร้อมยัง
โอเคค่ะเรามาเตรียมตัวกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวครับชุดแป๊บ
เอาล่ะเรามีแร่ Ultra Mega อยู่น่าจะสามารถไป craft ชุดเกราะได้นะ
เฮ้ยพี่เคนก็มีนะไม่อยากจะโม้
เดี๋ยวทำ stick ก่อน รอแป๊บนึงนะ
<laughs> อะไรกันไม่ได้ดาบอ่ะอ้อม
นี่ไงได้มาแล้ว Ultra Mega Sword
แหมแต่ได้มาก็ไม่ได้ enchant นะ
เออใช่พี่เคนแต่ไม่ได้ enchant อ่ะ
แต่ของพี่เคน enchant ล่ะไม่อยากจะโม้โอ้โหเลเวล 3,000 ด้วยนะ
เออคือเกทับเลยนะ
เฮ้ยแต่ถึงพี่เคนจะมีของครบแล้วแต่ว่า craft ชุดไว้ดีกว่าเผื่อแตก
แหมรีบขิงนะพี่เคน
เฮ้ยต้องขิงไว้ก่อนนี่ข่มศัตรูไว้ก่อน
ไม่เป็นไรแร่เขาเยอะโอเคค่ะเรามี buff ด้วยเนาะ อย่างไรก็มี buff นะ
เฮ้ยพี่เคนก็มี buff ตั้งหลายอันนี่เตรียมไว้ให้หมดเลย
อ๋อเหรอ
โอ้โหอะไรบ้างกันเนี่ยอ้อมดูดิหลอดเลือดนี่ทะลุจอไปแล้วเนี่ย
เอ้ยดูบ๊อบดิโอ
โอ้ทาง้ซ้ายเนี่ยมันแน่นเอียดมากเลยซ้อนกันจะดูไม่รู้เรื่องเลย
อะไรมันจะซ้อนขนาดนั้น
พร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงขอใส่ชุดเกราะกันนะ ต้องใส่กางเกงแบบว่าเฮ้ยกางเกงมันจะแตกแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกางเกงก่อน
หลอดเลือดเป็นไงบ้างอ้อมของพี่เคนทะลุจอไปแล้ว
อ๋อหอหลอดเลือดทะลุจอพี่เคน
<laughs>
ทะลุถึงเพดานห้องเลยปะ
เฮ้ยเดี๋ยวคอยดูเถอะดาบพี่เคนต้องชนะอยู่แล้ว
ทะลุออกไปนอกจอคอมเลยอ่ะ
ทะลุจนเกมจะค้างกันเนี่ยเสร็จยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาเจอได้อ้อมมา
มาเลยมา
ชนะ 2-3นะ
เราจะรู้ว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง
เดี๋ยวอ้อมก็รู้ว่าดาบเลเวล 3,000 มันเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวเอาดาบเข้าไปกินพี่เคน
พร้อมแล้วนะเอายัง
มาแล้ว
กินยาแป๊บ
มียาอะไรก็กินให้หมด
ฮึบเอานะ
เอ้ยอย่างนี้ต้องเจอ
เดี๋ยวกันนะทุกคนรู้สึกว่า buff กับยาของเราเนี่ยมันจะเยอะเกินไปนะเปิดในเกมค้างเลยแค่แตกกันทีเดียวเกมค้างเนี่ย
ถึงกับเกมคราชเลยนะ
โอ้ยรีคอมกี่รอบก็ไม่ไหวเนี่ยถ้าอย่างนั้นนะอ้อมเราจะไม่ใช้ยากับ buff กันนะตีกันสดๆนี่แหละ
โอเคพี่เกมมาพร้อมแล้ว
แล้วเหลือแค่ใครชนะแล้วชนะไปเลยนะทีเดียวเลยเดี๋ยวเกมพัง
โอเคโดนมันแค่รอบเดียวนะ
<laughs> รอบจะรู้เรื่องเลยนะ
อ่ะ
พร้อมยังเตรียมใจมายังเฮ้ยนี่อย่างนี้ดิ
พร้อมแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะเอ้ยอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
นี่แน่นี่โดนโดนโดน
เฮ้ย เอ้ย
นี่โดนโดนโดน
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอู้ดาบพี่เคนแรงมากเลยอ่ะ
เป็นไงสะเทือนยังสะเทือนยังนี่แน
เอ้ ยสะเทือนถึงรากฟันเลย
่ <laughs> เฮ้ย เลือดพี่เคนไม่ลดเลยอ่ะ
เอ้ยเขาก็ยังไม่กระดิกกัน
เฮ้ยจริงดิแล้วมันจะมีใครตายไหมเนี่ย
ใช่ เอ้ยเป็นไรลองสู้ไปก่อน
เฮ้ยลองก่อนเผื่อมีใครตายอ่ะนี่แน่
เอ้ยเสียงมันดังป้องเป้งป้องเป้งอ่ะ
นี่ดาบพี่เคนโหดอยู่นะ <laughs> เตรียมใจไว้ยัง
เอ้ยดาบเราก็ประเภทเดียวกันเนี่ยล่ะ
เฮ้ยมีธนูอยากใช้มากเลยกลัวเกมแคสเนี่ย
เอ้ยอย่า
<laughs> อะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไหนบอกจะไม่ใช้
เอ้ยรับไประเบิดพิษ
<laughs> โอ้ยติดพิษติดพิษโอ้ยมองไม่เห็น
ลองดูลองดู
โอ้ยสะอึกสะอึก
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยจังหวะนี้ล่ะขอฟันหน่อยขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย
นี่เลย โอ้ยนี่ไงจมดินไปจมดินไป
ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย
ไม่โดนหรอกตายไม่โดนหรอก
เอ้ยทำไมเขาติดพิษด้วยเนี่ย
ก็แตกหมดแล้วนี่มาตามมา
ยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่
นี่ นี่นะนี่
อาจจะ เฮ้ย
ฮึบนี่ไงเรียบร้อย
เฮ้ย เอาเฮ้ยฟีแง่แก่เลยอ่ะ
<laughs> ไม่อยากจะหัวเราะเป็นภาษาอนิเมะเลย <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าคนหล่อต้องชนะ <laughs> พอกอดแตกก็น่าทิ่มเลยนะ
เฮ้ยมีกระโถนไหม อยากจะอาเจียน
งั้นวันนี้พี่เคนก็ชนะไป1 0 0 0 0เอาไข่ต้มไปกินซะนะ
ก็โอเคค่ะวันนี้พี่เคนก็เป็นฝ่ายชนะไปเนาะแล้วก็วันนี้เราก็ขอเปิด Lucky Block มาแข่งกันสู้ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าเกิดใครชอบคลิปเปิด Lucky Block มาสู้กันแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย